สวัสดีครับผมเพชรภูมิครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของไร่มันสำปะหลังเลยครับว่า ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมสมชายวันแต่ง ครับ
อยู่ตำบล อำเภออะไรครับ
บ้านหนองสแกยาวตำบลวังข่อยอำเภอเพชรบุรีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มันนี่กี่เดือนแล้วครับ
มันตอนนี้4 เดือนครับ
ปลูกตั้งแต่เดือนไหนครับ
ปลูกวันที่19 เมษา แล้วเป็นมันน้ำฝนครับไม่ใช่มันน้ำหยด
ฉีดพ่นโฟทีไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ฉีดพ่นโฟทีไป5 รอบแล้วครับเนี่ย
อ๋อแล้วก็ใช้คู่กันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับใช้โฟทีบวกอะมิโนแบล็ค
อ๋อแล้วสิ่งที่ประทับใจครับเป็นไงบ้างครับลองวัดดูครับว่าความยาวความใหญ่อะไรประมาณไหน
ที่ประทับใจครับดูครับพี่น้องความยาวได้ความยาวสุดสายพันธุ์ครับดู ได้ความยาวถึง 1.90 เมตรครับผม ได้ความยาวสุดสายพันธุ์จริงๆ
แต่ก่อนได้ไล่ประมาณกี่ตันครับ
ได้ไร่ประมาณ7 ตันครับ
แล้วแป้งล่ะครับ
แป้งเมื่อก่อนนี้ก็ได้29 30แต่พอมาใช้ โฟทีบวกอะมิโนแบล็คตอนนี้ได้ค่าแป้ง34ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดครับผม
แล้วคิดว่าจะใช้ต่อไหมครับนะครับ
ตัวนี้ดูแล้วต้องใช้กันตลอดครับเนี่ย
อ๋อสุดยอดมากเลยนะครับน้องครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับ
ครับผม